ม้าอรนภา ซึ้งใจเล่าความน่ารัก แท่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ลืมมิตรภาพช่วยอุดหนุนห่อหมก
จะเอาอะไรอ่ะห่อหมก
เอาหมดเลยอะไรที่อร่อยเอามาเลย
หมดนี่
ใช่เดี๋ยวผมไปถ่ายละคร แจกน้องๆในกอง
อ่ะมาเดี๋ยวใส่
ผมอยากผมชอบกินส้มโอ
ก็หมดใส่
ม้าอรนภาไม่ได้อยากออกจากวงการเองแต่ถูกบังคับเปิดใจโดนด่าแรง หลังจากหายหน้าหายตาออกจากวงการไปนานม้าอรนภากฤษฎีล่าสุดได้มาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ ช่อง แปด ให้แฟนๆหายคิดถึงหลังจากเคยมีประเด็นตบหน้านักกรุงโซลมาแล้วหนึ่งรอบก็มิวายโดนชาวเน็ตแซะเรื่องน้องเมย่าสันซันมิสฟาบิลัสไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม อีกรอบแถมโดนด่าแรงว่าอีแก่ซึ่งเจ้าตัวเปิดใจว่าโกรธมากแถมในรายการยังมีการเล่าถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าออกจากวัดงอการเองหรือถูกใครสั่งออกกันแน่อีกด้วยแฟนๆสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่อง แปด เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash watch question mark v เท่ากับ ที เอ็ม จี ยู อันขีดเท่านั้น วันที่ม้าตัดสินใจหันหลังให้วงการบันเทิงวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น จริงๆดิฉันไม่ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงแต่เขาเพียงแต่ว่าไม่ให้ดิฉันอยู่ในวงการบันเทิงมากกว่า ใครจะกล้ามาสั่งมาให้ออกจากวงการบันเทิงเธอก็ไม่ใช่เด็กว่านอนสอนง่ายนะคะ ก็วันนั้นที่ดิฉันต้องไปออกรายการอ่านข่าวและเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งมาให้หยุดก่อนตั้งแต่วันนั้นที่หยุดก็หยุดไปจนถึงวันนี้กระทั่งรายการที่เป็นรายการวาไรตี้ เหตุผลที่ทำให้เธอหยุดคืออะไร เธอไปทำผิดขอโทษนะคะเธอไปทำคดีหรืออะไรที่เป็นคำสั่งศาลห้ามปรากฏตัวในสื่อหรือคะ ก็มันไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเขาก็มีคำสั่งมาเอง ด้วยเหตุที่ว่าตอนนั้นกระแสมันออกมารุนแรงมากขึ้นใช่ไหมคะอย่างบ้านเมืองเราวันนี้มันเป็นสองฝ่ายใช่ไหมมันก็เป็นสองฝ่ายตลอดมาถึงทุกวันนี้นั้นอีกฝ่ายหนึ่งมันก็รุมกระหน่ำจนกระทั่งมันเป็นกระแสที่ทำให้ดิฉันวินาศสันตโรได้จากเรื่องที่หนึ่งคือใน Facebook ของน้องคนหนึ่งที่อยู่ในวงการ ซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะฉันก็อยู่ในวงการเสร็จแล้วเขาก็โพสต์เกี่ยวกับเด็กเมื่อก่อนที่เรากำลังงอมีปัญหาในสังคมกับการยกนิ้วสามนิ้วค่ะและก็มีการแอนตี้หรือวิธีการก่อม็อบกันในโรงเรียนเสร็จแล้วเขาก็จะมีกฎหมายซึ่งจะไม่ให้เด็กๆมีพฤติกรรมแบบนี้ในโรงเรียนก็จะให้ผู้ปกครองเซ็นเด็กก็มาฉีกจดหมายแล้วเขายกมือสามนิ้วเขาก็เอามาโพสต์แล้วก็บอกว่าเป็นพฤติกรรมที่แย่มากก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากด่าๆกันคือด่าเด็กไม่ควรทำอย่างนั้นอย่างนี้ ดิฉันอ่านแล้วก็มีความรู้สึกว่าโรงเรียนนี้ดิฉันมีความผูกพันเพราะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องญาติหลานเรียนที่นี่กันหมด และเราก็รู้จักกับเบื้องบนด้วยนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยเราเคยทำงานให้กับโรงเรียนนี้ด้วย ผลปรากฏว่าดิฉันก็ทนไม่ได้ว่ามันไม่ควรทำแบบนี้เราก็เลยคอมเมนต์บ้าง ลักษณะคอมเมนต์ของดิฉันก็ชัดเจนรุนแรงตรงไปตรงมา ถ้าทำแบบนี้ก็ให้ไปแหกนอนอยู่ที่บ้านไม่ต้องมาเรียนแล้วกัน ง่ายดีนึกออกไหมมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนึกออกไหมคะก็คือจบ เอาเป็นว่าเรามีความเห็นเราก็เลยคอมเมนต์บ้างแต่ก็ไม่ใช่คอมเมนต์เพียงแค่ผู้เดียวทุกคนก็คอมเมนต์ ใช่ค่ะทุกคนก็คอมเมนต์หมดเสร็จแล้ว นี่ดิฉันก็มีความรู้สึกว่าโอเคก็ไปแต่งตัวจะไปทำงานพอแวบ หนึ่งประมาณห้านาทีดิฉันก็มีความคิดว่าเอ๊ะมันคงแรงไปนะดิฉันเลยกลับมาแล้วลบออกแค่ห้านาทีมาลบออกพอลบเสร็จทางฝ่ายรายการที่จะไปทำอ่านข่าวเขาก็โทรมาบอกเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันแบบว่ามันกระจายไวมากเลยไม่ใช่พี่ใช่ไหมก็บอกอันนี้เหรือพี่เองอุ้ยทำไมมันไปเร็วขนาดนั้น ทุกคนก็รุมเข้ามาด่าดิฉันใน ไอ จี กับ Facebook ดิฉันโดนด่าแบบว่าเป็นหมื่นเป็นแสนคือด่าแบบวินาศสันตโรจนกระทั่งผู้จัดบอกอย่ามาเลยให้หยุดก่อนนั้นก็คือเหตุผลเลย แล้วรายการอื่นๆก็เลยแอนตี้ไปด้วยเลยไม่ต้อนรับม้าอรนภาอีกเลยใช่ไหมคะ คงจะเป็นเช่นนั้นเพราะเขากลัวพอดิฉันไปออกโทรทัศน์ก็จะทำให้กระแสนี่โดนรุม ชาวเน็ตบอกว่าที่ม้าอรนภาไม่มีงานไม่มีอะไรจะทำเป็นเพราะทำตัวเองมาคิดอย่างไร อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ใช่ก็ได้เพราะดิฉันเองก็เป็นคนคอมเมนต์ลงไปเอง ก็เหมือนกับที่ดิฉันตบหน้าเด็ก อันนั้นดิฉันก็ยอมรับว่าดิฉันทำ แต่มันมีเหตุที่ต้องทำเหมือนกับอันนี้มันก็มีเหตุที่ทำให้ดิฉัน ต้องคอมเมนต์แต่ดิฉัน ทำทุกอย่างมันไม่ได้นุ่มนวลหรือเป็นแบบว่าผู้ลากมากดิดิฉันแบบตรงไปไกลงอมาชัดเจนพอทันทีที่เราประสบชะตาชีวิตแบบนั้นเพื่อนในวงการบันเทิงให้ความช่วยเหลือและติดตามเราบ้างไหมคะส่งกำลังใจไหมคะหรือว่าเหลือน้อยลง หัวเราะก็คนที่สนิทสนิทกันนะคะก็ยังอยู่เหมือนกัน แล้วตีตัวออกห่างมีไหม ก็ไม่ค่อยได้รู้สึกหรือว่าดิฉันไม่ค่อยมีคนในวงการเยอะมั้ง มีน้อยใจบ้างไหมกับใครบางคนอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกแต่ฉันว่าเธอไม่น่าจะแคร์ใครไหม มีมีดิฉันไม่แคร์ใครแต่ดิฉันมีความรู้สึกว่าเวลาที่ฉันให้ใจใครแล้วแต่ทำไมคนอื่น ถึงเอามีดแทงข้างหลังดิฉันได้ยิ้ม เคยน้อยใจในวาสนาตัวเองไหมที่ขึ้นสูงสุดและร่วงขนาดนี้ ไม่เคยน้อยใจขอบคุณที่ปฏิบัติธรรมพูดอีกแล้วเนื้อทุกอย่างมันไม่มีความจีรังอยู่แล้วมันสูงสุดสุดท้ายมันก็ต้องสู่สามัญทุกสิ่งทุกอย่าง มาคะถ้าอยู่เธอดูโทรศัพท์แล้วเจอคนด่าเธออีกแล้วแบบไม่เคยรู้จักกันเลยคนไม่เคยประสบทำอย่างไรอย่าบอกว่าทำใจปล่อยวางมันไม่ได้ทุกคนนะคะ มันไม่ได้หรอก มันก็ต้องรู้สึกเราไม่ใช่พระอิฐพระปูนเมื่อเร็วๆนี้พูดได้ไหมโคตรโกรธเลยดิฉันเคยคอมเมนต์น้องเมย่าที่ประกวดแล้วเขาก็ได้เป็น Miss Fabulous Thailand แล้วเขาก็เอารูป Miss Fabulous ของเมย่ามาลงแล้ว ก็เขียนมาฉันไปแอนตี้เขาในเรื่องของความงามเขาก็มุงลงเข้าใจไหมอีแก่อย่างนี้ ฉันก็บอกว่ามันคนบริบทแหละ การที่เมย่าเนี่ยไปสมัครประกวดตอนนั้นมิสทิฟฟานีถ้าประกวดนางงามคำว่านางงามมันต้องงาม แต่ถ้ามาอย่างนี้ฉันก็ต้องถามว่ากล้าดีอย่างไรถึงมา ในขณะที่ฉันเป็น commentator ฉันก็ต้องถามตรงไปตรงมาว่าทำไมถึงมาเวทีนี้ มันยังมีเวทีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายไม่ใช่หรืออย่าง เอ ซี ดี ซี ใช้ความสามารถไม่ต้องสวยหรือ Fabulous อันนี้คือถูกเวที ดังนั้นคนที่ด่าดิฉันต้องเข้าใจในบริบทด้านนี้ก่อน ก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็เขาเพิ่งได้มงมา สุดท้ายนี้หากใครไม่อยากตกกระแสเหล่าคนดังที่กำลังมีประเด็นร้อนในสังคมแฟนๆ สามารถติดตามได้ที่รายการคนดังนั่งเคลียร์ทุกวันจันทร์พฤหัสบดีเวลา สิบหกนาฬิกาทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด และรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่อง แปด เท่านั้น